แม่จะเอาอะไร
อ่า คุณยาย ภาษาไทยนะ
แม่จะเอาอะไร
เล่นปริศนาคำทายกัน รู้จักปริศนาคำทายไหมแม่
ไม่รู้จัก
อะไรเอ่ย
เออ
อะไรเอ่ย นะคำที่หนูจะทายเนี่ย มันขึ้นคำตอบของมันว่าข้าวนะ
อืม
มันมีสี่ข้าว
อืม
แม่ต้องตอบให้ได้นะ ข้าวแรกเหลืองเป็นฝัก คนชอบมัก ต้มปิ้งกิน แม่ว่าข้าวอะไร
อืม
ข้าวแรก ข้าวแรก เหลืองเป็นฝัก คนชอบมัก ต้มปิ้งกิน ข้าวอะไรติ๊กตัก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 
ข้าวอะไรดียาย
ข้าวอะไรคะ
ข้าวเหนียวเหรอ
ว้ายแล้วมันเหลืองยังไงเราเหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองมันเป็นฝัก
เหลือง มันเป็นฝัก
เออข้าวอะไรเอ่ย
โอ้ยไม่รู้จัก
ฮะ
เอ้ย
ข้าวข้าวอะไรสีเหลืองเหลืองอ่ะ เป็นฝักฝักอ่ะ ข้าวอะไรมันเป็นฝักฝัก
ข้าวโพดนะ
เออ
ข้าวโพดถูกต้อ งเยี่ยมอ้าวข้าวสองอร่อยลิ้นใส่กระบอกปอกเปลือกไม้
ข้าวหลาม
เออ
เอ งข้าวสามชาวนามีอาหารดีของเป็ดไก่
ของเป็นกากบาเนี่ย
ฮะ
ข้าวข้าวคุณยาย
ข้าว
ข้าวอะเออ
เออเออ ข้าวสามชาวนามีอาหารดีของเป็ดไก่
อืมเหงื่อเต็มหัวเลยขนาดอยู่กับแอร์แล้วเนี่ย
ข้าวอะไรคะ
ข้าว
ขนาดอยู่กับแอร์
เป็ดไก่มันกินข้าวอะไรล่ะคุณยาย
นึกไม่ออก
อืมชาวนาชาวนาเขาปลูกข้าวแล้วก็ต้องได้ข้าวอะไร
นี่อะไร
มีแอปเปิ้ลเขียว
ข้าวเปลือกเหรอ
ไหนเขียวโอ้แอปเปิ้ลเขียว
ใช่ถูกต้อง อ่ะข้าวสุดท้าย
โอ้แอปเปิ้ลเขียว
ข้าวสุดท้าย ข้าวสี่ติดมือใครหนึบหนับเหลือเบื่อล้างมือ
ข้าวเหนียว
ถูกต้อง
จังเลย
เยี่ยม ฉี่ยังวันเนี้ย
เก่งจังเลย
ดีแล้ว
แอบฉี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ต้องหัวเราะเมื่อกี้ไงเรา
เหรอโอ
ยังไม่หยุด
้
มีบานา
เลย
เหรอ
น่า
โอเค วันนี้เรียนเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมนะ
เออ
บทไหว้ครู
เออ โอ้ยไปไหนเด้อ
ทำไม่ได้
นักเรียนท้อจังเลยอ่ะ
ไหน
เออ
อ่าเดี๋ยวกลางวันให้ป้าติ๋มสอนบทไหว้ครูนะราคายกครูเท่าไหร่
อะไรเนี่ย อ๋อกระชาย
บาทถึง
อะไรอะเมื่อวานยังบอกเก้าบาทวันนี้เหลือบาทเดียวเหรอ
เก้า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 ต่อ ต่อเหลือเท่าไหร่
แม้จากเก้าเก้าเก้าต่อเหลือเก้าเก้าต่อเหลือเก้าบาทก็ให้แล้วตอนนี้เหลือบาทเดียวโอ้โห โอเค วันนี้ดอนได้แล้วนะ
เออ
โอเค
ยาย bye bye ก่อน
อ่า
บายบา
bye bye คุณครู
bye
ย